สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำไข่เจียวนะคะ ไก่ ไข่เจียวแบบกรอบๆทานกันสักนิดนึงค่ะ เดี๋ยวพี่สุหั่นมะนาว ลงไปสักนิดนึงค่ะ มะนาว สักนิดนึง ก็ประมาณช้อนชาหนึ่งอะค่ะ อันนี้วันนี้จะใส่ซอสตัวนี้แทนนะคะ ซอสแม็กกี้เจค่ะ ช้อนโต๊ะหนึ่ง ช้อนแบบนี้นะคะ ช้อนแบนๆ มันจะเค็มๆนิดนึงค่ะ เอาอีกลูกหนึ่งดีกว่า พี่สุว่ามันจะไม่พอทาน ค่ะ พี่สุไปเอาไข่มาเพิ่ม กลัวมันน้อยไปทำน้อยๆ แล้วก็แต่เห็นมันเย็นแล้วนะคะ มันเย็นแล้วก็ไม่อยากจะทำเยอะ ตีนานๆนิดนึงนะคะเพื่อนๆ เขาจะได้ฟูค่ะ เดี๋ยวเราไปที่เตากันเลยค่ะ ค่ะ เราจะใส่น้ำมันลงไปเลยนะคะ น้ำมันเยอะนิดนึงค่ะ เดี๋ยวก็ เพราะว่าพี่สุไอ้หม้อเล็กๆมัน พอดีโหมันหักเลยใช้กระทะมันเดี๋ยวมันจะใหญ่เต็ม โอ้ยร้อนมาก ค่ะ รอน้ำมันร้อนเลยค่ะ อันนี้พี่สุเปิดไฟแรงก่อนนะคะ กระทะมัน เดี๋ยวพอเขาเริ่มปุดๆขึ้นมาเราจะเปลี่ยนเป็นไฟกลาง ค่ะ ใช้ไฟกลางค่ะ โอเคค่ะ น่าจะได้นะ เร่งให้เขาเดือดๆนิดนึง โอเคค่ะ นะคะถ้าเราใช้กระทะใหญ่เขาก็จะพองเต็มกระทะแบบนี้แหละค่ะ จะพองเต็มตามที่เรา นี่เห็นไหมคะกรองได้ขี้ผงออกไปตั้งเยอะ ค่ะ ไก่เราก็จะฟูฟ่องเลยค่ะ หนานุ่ม ลองดูอีกทีนึงค่ะ โอเคแล้วค่ะ ฟูเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเดี๋ยวตักเสิร์ฟใส่จานเลยค่ะ เดี๋ยวพี่สุเอาน้ำมันออกมา โอเคกำลังฟูๆเลยค่ะ ค่ะ ไข่เจียวกรอบฟูของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ